สวยจัง คนสวยมากเลยเนี่ยดูสิน่ากิน อร่อยมากเลยนะคะนี่ อ๋อ นี่ เนี่ย
มาเลย
นี่นะคะอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้แหละค่ะเราไปทำกินได้เลยนะ
โอ้โหเดือดฟอดฟอด
โอ้
โอ้โห
ต้มปลาจ้าทุกคน
ได้ได้
มากินข้าวด้วยกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยไหม
ว้าว น่ากินมาก นี่ทุกคนกับข้าววันนี้นะ มีผักกุ่มด้วยนะนี่ยำผักกุ่ม อันนี้น้ำพริก อันนี้ต้มไก่นะ สวัสดีค่ะ ไปตามแพรรี่นะคะวันนี้แพรจะพามาเอาหยวกกล้วยกับแม่นะคะตอนนี้แม่เห็นกล้วยป่านะคะแม่ก็เลยจะไปเอาหยวกกล้วยนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแม่เอาหยวกกล้วยยังไงนะคะ แม่ก็จะไปตัดต้นกล้วยต้นนี้นะคะ ใกล้ล้มแล้วนะคะ ล้มหรือยัง ล้มหรือยัง <laughs> ลุ้นนะคะทุกคน <laughs> อุ้ย มาแล้วทุกคนมาแล้ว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  ว้าวกล้วยค่ะ แล้วก็จะตัดนะคะแม่จะตัดนะ โอ้คุณยายแข็งแรงมาก แล้วก็จะลากขึ้นมา ไปดูวิธีการเอานะ
อย่าหลุมันเนี่ย
เดี๋ยวแม่ทำเองพี่เดี๋ยวไว้นั่นแหละ โอ้เห็นไหมคุณยายฉะเดมากเลย หญิงแกร่งหญิงแกร่ง ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเขาจะเอาหยวกกล้วยข้างในนะ
อ๋อเอาไปแกง
แบบทำเหมือนง่ายมากเลยนะคะ แต่ถ้าเราทำไม่ได้ง่ายอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่ใช่ต้นกล้วยทุกต้นนะคะที่จะเอาหยวกกล้วยได้เนาะ ว้าว ไหนดูซิคุณยายได้ไหม
เอา
โอ
ได้ไหมเนี่ย
้
เอา
นี่ได้แล้วเนี่ยแม่เขาจะเอา
อ๋อข้างในเนี่ย
ใบกล้วยอ่อนๆนี่นะคะนี่นะคะ เขาเอาหยวกด้วยแล้วก็เอาใบด้วยนะคะอร่อยกว่า นี่หู สวยจัง คนสวยมากเลยเนี่ยดูสิน่ากิน อร่อยมากเลยนะคะนี่ อ๋อ นี่ เนี่ย
เอาเลย
นี่นะคะอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้แหละค่ะเราเอาไปทำกินได้เลยนะ เราเอาทั้งหยวกกล้วยแล้วก็ใบอ่อนของกล้วยนะคะเอาไปทำกินได้หลายเมนูนะคะ อาจจะเอาไปแกงก็ได้นะคะหรือว่าเอาไปนึ่งกินกับน้ำพริกอะไรก็ได้นะคะได้หลายเมนูนะ นี่ ว้าวอ่อนมากค่ะทุกคนดูดิ อุ้ยขาวมากอ่อนด้วยดู ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่แม่เก็บอยู่โอ้เหมือนเป็นผ้าเลยนะคะแบบสวยมากเลยเนี่ย อ่อนจังดู เลยคุณยาย ได้แล้วค่ะ ว้าว ดูคุณยายนะจริงๆหยวกจริงๆเลยเราก็ไม่ค่อยเอานะคะเราเอาแต่ใบกล้วยอ่อนนี่เนาะเอามากิน เรียบร้อยนะคะได้แล้วค่ะ ไปค่ะไปทำกับข้าวกินกันนะ ได้แล้วอู้สวยจัง นี่ สวยงามค่ะไปทำกับข้าวกินกัน
โอ้ โอ้โหเดือดฟอดฟอด
โอ้
โอ้โห
โอ้โหร้อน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 
ต้มปลาจ้าทุกคน
ใส่แล้วใส่แล้วได้ได้ได้
มากินข้าวด้วยกันนะ
พอก่อนแล้ว ร้อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ไหม
ว้าว น่ากินมาก